ความรักนี่มันไร้อายุจริงๆความรักเขาบอกว่ามีในทุกช่วงวัย
อืม
แล้วรักนี้เกิดขึ้นตอนอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด คือเขาคบกันมาห้าสิบ
อืม
ปีแล้วแหละ
ค่ะ
ปรากฏคุณตาคนหนึ่งหอบร่างตัวเองไปขึ้นโรงพักแล้วไปเจอผู้สื่อข่าวช่องแปดพอดีที่นครสวรรค์นะ
ค่ะ
วันนี้เขาไปเจอโป้งพงศพัฒน์แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหอบรองเท้าแล้วเดินถอดรองเท้าขึ้นโรงพักเลยนะบอกรีบมาก
ค่ะ
จะไปแจ้งตำรวจจะไปจับเมียเพราะว่าเมียเองเนี่ยนอกใจแอบแชท
อืม ค่ะ
Facebook ไปคุยกับใครก็ไม่รู้ซึ่งคุณตากำลังสงสัยว่าเมียตัวเองนอกใจ
ค่ะ
แต่บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ
อืม
ฟังหูไว้หูก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเราฟังจากตาก่อนตอนแรกเราก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยมีจริงเหรอ
อืม
ตาตาอายุเท่าไหร่ตาคนนี้ชื่อตาอนงตาอนงบอกเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเมียล่ะเมียชื่อพลอย
ค่ะ ค่ะ
น้องพลอยเนี่ยอายุหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่น้อยแล้วนะแล้ววันนี้ขึ้นโรงพักฮะไปที่สภ.ไผ่สาลีนครสวรรค์บอกว่านี่ผู้สื่อข่าวช่องแปดบังเอิญเจอพอดีเลยมาช่วยหน่อยได้ไหมตาเนี่ยตอนนอนอยู่รู้สึกเอะใจมานานแล้ว
อืม ค่ะ
บอกเป็นปีๆแล้วเห็นเมียเนี่ยกลางคืนเริ่มเปลี่ยนไปไม่นอนกอดฉันแต่ลักษณะคือไปกอดโทรศัพท์แทน
อืม ค่ะ เออ
แล้วพอฉันถามว่าทำอะไรคุมโปงหนีอีก
อืม
แล้วมีการแชท Facebook
ค่ะ
ถามว่าตาเจ็ดสิบเจ็ดนะรู้จัก Facebook ด้วยใช่ไหม
อืม
ตาบอกรู้จักสิก็เมียเล่นอยู่
ค่ะ
เมียหกสิบเจ็ดแอบคุมโปงแล้วที่รู้เขาเล่น Facebook เพราะเสียงมันเตือนติ้ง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 
ทั้งคืน
ทั้งคืน ช่วงตีสองตีสามก็ยังดังคำถามคือไปแชทคุยกับใครเวลานั้นถ้าไม่คุยกับคนอื่นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้หัวอกผู้ชายนะก็เข้าใจ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยรีบไอ้ที่เราอินเสิร์ตเท้าให้ดูไม่ใช่อะไรนะถอดรองเท้าขึ้นโรงพักเลย
อืม ค่ะ
ฟังเสียงตอนคุณตาอนง
อนง
เล่าให้ตำรวจฟังหน่อยบอก จับได้แน่ๆเมียแอบคุมโปงเล่นแชทกับคนอื่น
ปิ้งปิ้งทั้งคืนเลยเหรอ
แน่นอนแน่นอน
ครับ
เนี่ยระบายให้ให้ผู้กองฟังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกสิบเจ็ดแล้ว
มีมี
ครับ
ยี่สิบนาทีสาม
อ่า
เด้งเลย
นาที
อ่า
เด้งเลย
ทางทางนี้ก็นอนรอปิ้งปิ้งขึ้นมา
อ่า ปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ย
แล้วรู้ไหมล่ะคู่กรณีเขาเป็นใครปลายทางไม่รู้เลยเขาไม่ให้เราดูไม่ให้เรารู้เลย
ไม่รู้หรอก ก็เสียงก็ยังไม่รู้เลยเสียงอะ
บ้านคุณลุงอยู่ที่ไหน หนองโพ วังน้ำรัด
หมู่หกหมู่หก
หมู่หกอ๋อหมู่ผู้ใหญ่กำนันเก่านะหมู่กำนันเก่า
ตอนปิ้งแล้วเขายิ้มไหม
โอ้จะยิ้มไงเขาก็คุมพนมแล้ว
ความสุขใจ
ตามตามสุข
อ่าโอเคโอเค
ความสุขทางใจอ่ะ
พี่พี่ร้อยเวรกันนั่น
หรือว่าปิ้งแล้วเขายิ้มด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ยิ้มไม่ยิ้ม
เออ
เข้าใจถาม ผู้สื่อข่าวช่างภาพก็เข้าใจถามบอกตอนที่มันปิ้งปิ้งเนี่ย
ค่ะ อืม
ยิ้มไหมเมียยิ้มไหมตาบอกโอ้ยไม่ทันได้ดูหรอกตอนนั้นน่ะไม่รู้หรอกว่ายิ้มไม่ยิ้มแต่มันปิ้งทั้งคืนเลยแล้วคุณตาให้สัมภาษณ์ว่าไงรู้ไหมบอกตอนที่เมียปิ้ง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 อยู่อ่ะตาบอกว่าฉันเนี่ยต้องสวดมนต์
ค่ะ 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 อืม
สงบสติอารมณ์ตัวเองฮะ
ค่ะ
บอกตัวเองเนี่ยต้องถามเขาบอกว่าทำอะไรบางทีเมียก็อ้างว่าไม่ได้ทำอะไรคุมโปงไม่ยอมตอบถามว่าคุยกับใครก็ไม่ยอมบอกบางทีเขาอ้างว่าเขาฟังเทศตัวฉันเองเนี่ยสติจะแตกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เลยเชื่อว่าเมียเนี่ยน่าจะปันใจให้คนอื่นแล้วมันเป็นมาครึ่งปีแล้ว
ค่ะ ใช่
ดูก็ดูเฉยๆว่าเออมันจะมันดูอะไรแน่ แค่นี้แหละแล้วก็ไปเจอ
เจอ
หลายครั้งต่อหลายครั้งก็เตือนกันแล้วก็ไม่ฟัง
หลายครั้งหลายครั้งเนี่ยเขาคุยกับใครไปแอบเห็นว่าเขาคุยกับใคร
เอ้าเขาไม่เปิดเสียงอ่ะ
ไม่เปิดเสียง
ไม่เปิดเสียงเลยล่ะ
ทำไงเขาทำไงตอนนอนคุมแอบแอบยังไงแอบลุงยังไงคุมโปงหรือไง
เออคุมโปง
คุมโปงเล่นเฟซ
ครับ
เล่นมามานานยัง
ก็ครึ่งปีแล้ววะ
ครึ่งปีแล้วนี่
อ่าคุณผู้ชมฮะ
อืม
ตาไปแจ้งความและตำรวจยังคิดว่าเออคงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุให้ปรากฏตำรวจยังไม่ทันได้ลงพื้นที่คุณผู้ชมฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปก่อนเราไปที่บ้านของตาและเราไปเจอยายพลอยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พลอยก็คือคุณยายนะคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีที่ผัวสงสัยนี่แหละดันหึงฮะผัวสงสัยบอกว่าไปมีคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราไปเจอสภาพนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
แปะแผลมาเลยที่หัว
ดูสภาพที่หัวแกฮะเราเลยถามว่าเอายายยังไม่ถามเรื่องอื่นเลยนะยายไปโดนอะไรมาปรากฏยายบอกอ้าวก็ตาอนงอะแหละผัวฉันอะมันเอาจอบตีหัวเข้าให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถามว่าตีเมื่อไหร่ก็ตีเมื่อวานหลังจากมันกลับมาจากโรงพักอะแล้วเนี่ยฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลยคุณผู้ชมลองดูฮะหัวแกถูกตีนะฮะและเย็บหลายเข็มด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มานั่งเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังคือวันนี้ญาติญาติจับแยกกันก่อน
ค่ะ
แล้วมานั่งเล่าเปิดใจให้ผู้สื่อข่าวเราฟังเราถามสิ่งแรกเลยนอกใจผัวเปล่า
อืม
เขาบอกยืนยันก่อนไม่ได้นอกใจนะ
ค่ะ
ฉันเนี่ยคบกับผัวฉันมาเนี่ยห้าสิบปีแล้ว
ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด อ่ะ
อายุปูนนี้แล้ว
เออ
เธอคือผู้ชายที่ฉันปิ๊ง
ค่ะ
ฉันไม่ไปปิ๊งปิ๊งปิ๊งกับใครตอนกลางคืนแน่นอนแล้วนี่คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าฉันเนี่ยเมื่อวานก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หันหลังเผลอนิดเดียวจู่ๆมันเดินมาจากข้างหลังแล้วมันเห็นฉันเล่นโทรศัพท์มันทุบหัวฉันเลยเส้นทางรักของสองคนนี้ห้าสิบปีเคยทะเลาะกันถึงขั้นจะหย่ากันแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือตอนนั้นนะคะ ก็คือโกรธเมียเหมือนกันจะพายายนะคะ ยายพลอยเนี่ยไปหย่า แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้หย่ากันค่ะ คือตัวของตาอนงบอกว่ายายพลอยร้องห่มร้องไห้ไง ก็เลยแบบว่าตัดใจกันไม่ลงก็กลับมาคืนดี
อืม
สุดท้าย สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวหาว่ายายพลอยนอกใจค่ะ
ยายบอกว่าไม่ได้นอกใจแต่สุดท้ายตำรวจยังไม่มากลับมาปุ๊บมันมาตีหัวฉันเลยเหตุการณ์ที่เป็นไปตามนั้นเนี่ยก็คือฉันนั่งเล่นโทรศัพท์แต่ฉันยืนยันวันนี้คุณยายเปิดให้ดูด้วยใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดแชทต่างๆให้เราดูอ่ะเอาเปิดภาพขึ้นมาหน่อยได้ไหมมันมีลักษณะก็คือตัวของยายพลอยอ่ะเอาโทรศัพท์มาให้เราดูแล้วบอกว่าเนี่ยเปิดดูได้เลยในมือถือของฉันมันไม่มีอะไรฉันไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้น
ค่ะ
และที่เห็นแชทๆเนี่ยก็เพื่อนๆทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่มีหนุ่มอะไรคนอื่นทั้งนั้นเลยเอาฟังเสียงก่อนฮะ
อืม
ไปเองไม่จริงเลย
อืม
ฟังพระ
ที่แม่เปิดให้ดูเมื่อกี้นี้
จ้ะฟังพระ
เออ
พระเทศภาษาลาวไง
อ๋อแล้วส่วนที่เฟซเฟิร์สเนี่ย
อ่ะ ไม่มีไม่ได้เล่น
ที่ที่คุยก็คุยกับลูกหลาน
คุยกับลูกหลานลูกสาวเนี่ยคนเนี้ยเขาโทรมาคุยแบบว่า
ครับ
เขาโทรมาคุยอีรุ่นนั้นเขาก็โทรมาคุยบอกว่าแม่จะเอาอีบีไปเรียนอยู่ที่บ้าน
อืม อืมแล้วในนั้นก็มีแต่เพื่อน
อยู่ที่กรุงเทพ จ้ะ
มีแต่เพื่อนมีอะไร
มีแต่เพื่อนมีผู้หญิงทั้งนั้นแต่
เขาบอกว่าอ้าวตาถ้าแม่แม่ไม่ได้แอบคุยกับใครทำไมต้องคุมโปงด้วย
ไม่ได้คุมเขาพูดไปเองเขาสร้างเรื่องไปเองไม่ได้คุมเลย
เออ อื ม แล้วได้เสียงปิ๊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 งทั้งคืนนะฮะ
กลางคืน ข้อความไงโทรศัพท์มันปิ้งมามันแจ
อืม ก็มันเตือนมาใช่ไหม
้งแล้วก็ดับไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
โทรศัพท์อันเนี้ย มันเก่าแล
เห็นเห็นเห็นว่าเขาแม่เข้าไปห้องน้ำก็แอบดูว่าแม่
้ ว ใช่คนหลานลูกหลานเขาเห็น
อ๋อเหรอ เออ
อืมเขารู้
คือเขาเขาเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วฮะ
นานแล้ว
ตั้งแต่แม่เล่นโทรศัพท์นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลย
คือเป็นก่อนหน้านี้
เป็นก่อนอินนี่มาอีก
อืมแล้วเรื่องเงินที่เขาบอกว่าแม่ขโมยเงินเขา เอาเอกสารเขาไปซ่อน
ไม่ ไม่รู้
อ่ามันมีหลายเรื่องฮะนอกจากเรื่องของบอกหึงหวงด้วยบอกเรื่องเงินเรื่องทองกันด้วยแต่คุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ อืม
เรื่องชีวิตคู่บางทีเราฟังปุ๊บเราอย่าเพิ่งไปเข้าข้างใคร
อืม ค่ะ
อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์อะไรเยอะเพราะสุดท้ายเราจะไปเจอภาพนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ตอนที่เขาไปเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังจากที่เมียออกจากโรงพยาบาลตาอนงเองนี่ฮะมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวเราพาไปเจอกับยายพลอยฮะเห็นบอกพอไปถึงกันเห็นบอกพยายามจะง้อกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พยายามจะง้อคือนักข่าวของเราก็เป็นกาวใจสุดๆนะคะบอกว่าตาไปเจอยายเนี่ยต้องต้องขอโทษนะ ปรากฏว่าพอตาอนงอะค่ะ ไปเจอยายพลอยค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอโทษเมียนะ
อ่าไหว้ฮะ
เออ ไหว้ขอโทษแบบนี้
มีสัมมาคารวะขึ้นมานี่
ขอโทษนะยาย
อ่ะแล้วลอง
นั่งดีๆนั่งดี
พลอย
ฟังฮะ
นั่งลงนั่งลง
ๆฟังหายท้องเลย ผมก็ดีนี่เนี่ยแม่เมื่อก็อยู่แต่ผมเป็นพยานให้ลูกก็อยู่เนี่ยเนี่ยญาติเยอะก็อยู่เลย
ครับ
เอาดีว่าพอซ้ำเวลา
มามาเนี่ยหลานมาเนี่ยมาเป็นพยานให้เขาหน่อยมาเนี่ย
จะเป็นอีก
ตั้งฉลดไหมเนี่ยตั้งใจขอโทษเขาไม่แน่เมียนะ อ่ะคุยกันนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆฟังหายท้องเลย
นั่งลงนั่งลง
ผมก็ดีนี่เนี่ยแม่เมื่อก็อยู่แต่ผมเป็นพยานให้ลูกก็อยู่เนี่ยเนี่ยญาติเยอะก็อยู่เลย
ครับ
เอาดีว่าพอซ้ำเวลา
มามาเนี่ยหลานมาเนี่ยมาเป็นพยานให้เขาหน่อยมาเนี่ย
จะเป็นอีก เป็นเดิม
แล้วเปิดภาพแชทขึ้นมาหน่อยได้ไหมที่วันนี้แกเปิดให้ดูนี่นี่นี่แล้วเปิดเสียงนี้ขึ้นไปด้วย
ค่ะ อืม
เนี่ย
ตั้งฉลดไหมเนี่ยตั้งใจขอโทษเขาไม่แน่เมียนะ
ตั้งใจครับ
รู้โตบ่ว่าพ่อเฮ็ดผิดเฮ็ดแฮงมากอะ
อ่า เนี่ยเขาเป็นพยานนะนะหลานเหลินมาเป็นพยานให้หมดเลยนะ
ครับ
เออ
ให้ยอมกัน บ่บ่บ่ยอมดอกอยากให้ไปนี่ล่ะเอาไปเบิ้ง
ไม่ลูกเขาขอโอกาสไงให้ตาขอโทษแล้วก็เดี๋ยว
อืม บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตึงบ่พอซ้ำเวลา เสียกูตี
เดี๋ยวก็จะจับแยกไปที่กรุงเทพก่อน
เดี๋ยวแยกกันอยู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาพ่อไปหาหมอวันอังคารเนี่ย
ครับครับครับ
แต่รับปากเขาจะขอโทษเขายังไงเนี่ยอ่ะ
ก็โทษโทษทุกอย่างแหละที่ผิด
อ่ะ
บ่ละ
ผิดผิดไปผิดไปไปแล้วเนี่ย
อ่ะพูดพูดเลยอยากพูดอะไรพูดเลย
จะจะจะไม่ทำแบบแบบ
เดิม อันเดิม
เก่าอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ทำแบบเก่าอีกแล้ว
ทำมาอย่างนี้ตั้งห้าสิบปีแล้ว
แสดงว่าก่อนก็ทำกับเขาแบบนี้
ใช่
ไม่เขาพูดอันนี้พูด
อ่าคุณผู้ชมฮะ
อื ม
ตาก็บอกว่าทำไปเพราะรักนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนคุณยายเนี่ยก็บอกว่าโอ๊ยทำมาแบบนี้นานแล้วสุดท้ายคุณผู้ชมฮะตอนแรกอ่ะคุณยายพลอยบอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิดนะเพราะว่าฟันหัวใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
เอาสับหัว สุดท้ายไม่แจ้งพอลูกบอกว่าอย่าเพิ่งแจ้งเลยเพราะคนหนึ่งก็พ่อคนหนึ่งก็แม่
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะเห็นว่าทั้งคู่เองอ่ะน่าจะคืนดีกันได้เพราะว่าคุณตาทำสิ่งนี้ฮะจู่ๆหลังจากที่เคลียร์ใจกันเสร็จปุ๊บคุณตาอนง มีการไปแสดงความรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ก็คือทำท่าให้ดูว่ารักยายพลอยแค่ไหน
บอกรักเท่าฟ้าทำท่ารักเท่าฟ้าทำยังไง
รักเท่าฟ้า ค่ะ
รักแค่ไหนเนี่ย
โอ้ จะไปเท่าฟ้าก็
เอาจริงเหรอเอาดูเนี่ยไอ้พูดเขาเขินแล้วเนี่ย
ทำมือหน่อยได้ไหมถ้ารักเท่าไหนอะทำมือหน่อย
เอาเข้าไหน
รักเท่าไหน
เท่าฟ้า
อืมอืม
เนี่ย ญาติอยู่เนี่ย
อืมรักเท่าฟ้าแต่หัว้แตกนะฮะเห็นใช่ไหม
โอ ค่ะอืม
ก็รักกันก็อย่าทำร้ายกันเลยจบเรื่องนี้แล้วกันสุดท้ายครอบครัวบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องเลยให้ทั้งสองคนใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังจากที่เคลียร์กันจบแต่วันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ให้แยกกันอยู่ก่อน
ให้แยกกันอยู่ก่อน
ค่ะ